สวัสดีนะครับ FC ทั่วโลกท่านที่มีเสียงเพลงในหัวใจทุกท่านนะครับ ภายใต้คอนเทนต์เสพดนตรีนะครับนำเสนอบทเพลง บรรเลงเพื่อความสุขความบันเทิง ทางด้านเสียงเพลงเสียงดนตรีนะครับเป็นคลิป original นะครับ ภายใต้ คอนเทนต์เสพดนตรี นำเสนอ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับความสุขกัน พักผ่อนอยู่ก็ดีนะครับหรือว่าทำงานอยู่ก็ดีก็ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับทั้งกายและใจนะครับ ครับก็อาจจะ ฉีกออกจาก สเกลไปหน่อยหนึ่งนะครับก็ต้องการให้เป็นคลิป original นะครับ อาจจะเหมือนเพี้ยนนะ เป็นคลิป ที่ สร้างเองคิดเองครับตามนโยบายชุมชนนะครับคือไม่ลอกเลียนแบบใครนะครับ ก็นำเสนอสำหรับ ท่านที่มีเสียงเพลงในหัวใจทุกท่านขอให้มีความสุขนะครับ